สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มฟาดกลับปลัดอาวุโสหลังบอกดิวเซบาสเตียนขออนุญาตจุดพลุถูกต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่างจากกรณีเซบาสเตียนลีทำเซอร์ไพรส์งานวันเกิดให้แฟนสาวดิวอริสราด้วยการจุดพลุครั้งใหญ่อลังการถึง200ในเวลา 22 นาฬิกาบริเวณริมน้ำโรงแรมแห่งหนึ่งที่บางปะอินอยุธยาจนชาวบ้านบริเวณนั้นต่างตกอกตกใจเนื่องจากดึกแล้วและไม่คิดว่าจะมีใครมาจุดพลุกลางดึกเช่นนี้ได้หากไม่ใช่งานเทศกาลจนเกิดเป็นดราม่าร้อนขึ้นมาในทวิตเตอร์กับแฮชแท็กดิวอริสราทันทีจากเหตุการณ์ครั้งนี้โดยทางเซบาสเตียนลีแฟนหนุ่มของดิวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจออกมาเผยเอกสารคำขออนุญาตจากที่ทำการปกครองอำเภอบางปะอินที่ให้จุดพลุขนาด 4 นิ้ว 200 ลูกในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 22 นาฬิกาเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกับเซ็นชื่อปลัดอำเภอและประทับตาเป็นสำคัญอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญกลับไปว่าใครกันที่ผิดและใครบ้างมีสิทธิ์ขอจุดพลุแบบนี้เป็นฝั่งของดิวเซบาสเตียนหรือไม่ที่จุดพลุชุดใหญ่ 200 ลูกในวันธรรมดาที่คนไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนหรือเป็นทางอำเภอที่อนุญาตให้จุดพลุชุดใหญ่โดยไม่คำนึงถึงจำนวนพลุว่ามากแค่ไหนจุดที่ไหนและจะเดือดร้อนชาวบ้านขนาดไหนล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้นำประเด็นนี้มาเล่าข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยช่วงหนึ่งมีการฝากถึงนายชัยยาเจริญยิ่งปลัดอาวุโสอำเภอบางปะอินหลังออกมาบอกว่าเซบาสเตียนรีแฟนดิวอริสราโชว์ใบอนุญาตขอทางการแล้วให้จุดพลุ 200 ดอกมีการขออนุญาตจัดงานตามกฎระเบียบอย่างถูกต้องทุกอย่างแต่ทางหนุ่ม กรรชัยอยากให้ย้อนไปดูในคลิปการจัดงานวันเกิดของดิวว่ามีการร้องเพลงทั้งยังไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งงานซึ่งท่านปลัดอาวุโสได้ดูหรือยังครับนอกจากนี้ทางหนุ่มยังพูดถึงระเบียบในช่วงการแพร่ระบาดในสถานการณ์โควิดที่หากประชาชนออกนอกเคหสถานต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทางปลัดอาวุโสต้องย้อนดูงานวันเกิดของดิวด้วยว่าได้มีการปฏิบัติตามระเบียบอย่างถูกต้องหรือไม่โดยทางหนุ่มยังได้เตือนตัวท่านปลัดเองว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยผิดตำแหน่งต้องปิดคลุมจมูกไม่ใช่หลุดมาใต้จมูกซึ่งทั้งหมดเป็นการบอกกล่าวด้วยความเคารพถึงบอกให้ฟังด้านชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณที่มีการจุดพลุในงานวันเกิดดิวเองได้ให้สัมภาษณ์ว่าหากจุดเพียง 2-3 ดอกก็ไม่ว่าอะไรแต่นี่เล่นจุด 200 ดอกแถมยังหันหน้ามาทางบ้านอีกจึงเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ